สวัสดีค่ะ มีข่าวดีต่อเนื่องเลยค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่ JISOO เขามาในช่องแชทแบบพรีเมียมใน V Live ด้วยนะคะ ซึ่งพี่เขาได้มา spoil โซโล่ของมักเน่น้อยของพวกเรา นั่นก็คือน้อง LISA แล้วก็มีแฟนๆเนี่ยแคปออกมาหวีดแล้วก็แชร์ลงใน Twitter กันมากมายเลยนะคะ เพราะว่าพี่ซูเขาได้ตอบแฟนๆว่า ฉันได้ฟังโซโล่ของ LISA แล้วนะคะ เพราะว่าฉันคือหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK อีอีและ LISA น่ะเขาเยี่ยมที่สุดไปเลย ยังไงช่วยตั้งตารอโซโล่ของน้อง LISA กันด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะคะทุกคนที่โซโล่ของน้อง LISA จะมาจริงๆในเดือนหน้านี้นะ เพราะว่าพี่ใหญ่เขาก็มายืนยันว่าได้ฟังไปเรียบร้อยแล้วด้วย เราไม่รู้ละว่ามันจริงแท้แค่ไหน แต่เราขอเชื่อพี่ซูไว้ก่อน เพราะว่าพี่ซูคือหนึ่งในสมาชิกของวง BLACKPINK นะคะแล้วก็ถ้าออกมาขิงมายืนยันแบบนี้เนี่ย แถมบอกด้วยว่าตัวเองได้ฟังเป็นคนแรกอิจฉาไหมคะ อะไรประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะว่าโซโล่ของน้อง LISA น่าจะมาปรากฏเร็วๆนี้ยังไงก็ใครรอโซโล่ของน้อง LISA ก็มีลุ้นอย่างแน่นอนค่ะ เห็นนักวิเคราะห์บอกไตรมาส 3 มาแน่ๆ YG น่าจะปล่อยโซโล่ของน้อง LISA ไตรมาส 3 ประจวบกับก่อนหน้านี้คุณยูแจซอกก็มาบอก line up ว่าน้อง LISA น่าจะมีกำหนดปล่อยโซโล่ในเดือน 7 นี้แอดคิดว่ามันน่าจะมาไตรมาส 3 แน่ๆแหละ แต่ว่าจะใช่เดือน 7 หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะคะ เพราะว่าทาง YG ก็เงียบเหลือเกินยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงค่ะ แต่ถือว่าพี่ซูมาแบบ spoil แบบนี้ก็ใจชื้นขึ้นมานะคะว่าโซโล่ของน้อง LISA มาเร็วๆนี้แน่นอน